ล่าสุดพี่น้อง เมื่อวานนี่ เมียไปทำบุญเบิดมื้อ กลับมาผัวนอก สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าๆ กะบาบลูกข่อยพี่น้องเอ้ยแม่พาออกมานอน เผาพ่อเมื่อคืนนี่ นอนบ่หลับฮิกหอนฮิกหอนอยู่ แม่ห้ามอย่าเขานอนในห้ามอย่าเขานอนในว่าซั่น บ่สบายพี่น้องเอ้ยใส่แต่เมื่อคืนนี่โทรหมอบ้านนอกลงมาใส่แต่เมื่อคืนนี่ เราบ่ได้เปิดแห้งให้ เป่งน้ำสโลมบ่อยากเข้าเราอะเลือดเหนียว มื้ออื่นเช้าจังให้มันเบิดเราอะมื้ออื่นเช้าอะลีทานหมอเอ้ย ข้อยยอมใจเจ้า เมื่อคืนนี่ก็ บ่ได้นอนพี่น้องซะว่าบ่ได้นอนเนาะ พอดีเสือกหน่อยหนึ่งผัด บ่จักลูกบ่จักผัวลูกอะแม่ห้ามอยากนอนในแม่ ตากะบาพาออกมานอนนอกแล้วนอนบ่หลับคือสิแม่นหรือว่ามันหนาวบ่หรือว่าแนวใดเนาะ เลือดอยากเหนียวเราอะเป่งน้ำเกลือบ่อยากเข้า ทานหมอบ้านนอกเพิ่นว่า นี่ น่าก็หลับบังหันนี่ พอก็อย่าดึงผ้าห่มไปปาลูกว่าติเฮ้ย ให้มันนอน สิเบิดแล้วแหละพี่น้อง ถอดสโลมจังสิ ลงไปอันหาหดสวน ซำนี้แหละชีวิต พอแต่ซำนี้ นี่ก็อึกกระทึกอยู่เบิดคืน ปวดแข้งปวดขาว่าซั่น ปวดไปเบิดนำกระต้นกระโต แม่ใหญ่ไปเบิ่งหมอลำก็จักมาจักโมงซื้ออับไป บรรยากาศการลมหนาวคือเก่าพี่น้อง อีกอย่างก็มันปรับนำบ่ทันคนเนาะ บางสองสามมื้อน่ะเพิ่นว่าร้อนร้อนหัวอยากแตก เพิ่นมาเมื่อวานมื้อซืนนี่เพิ่นว่าลมเป็นเทินเทินฝนตกอีก จะแม่นแนวใดเนาะ ก็มีคนเสียชีวิตในหมู่บ้านอีกพี่น้อง บ่จักสิงานแต่งบ่จักสิ งานศพโอ้ย งานศพน่ะเพิ่นบ่ได้เป็นหยังดอกพี่น้อง ล้ม ล้มซื่อๆแล้วไปเลยเมื่อวานนี้เราก็ไปบุญอยู่ ยามกลางคืนมาแบบว่า เสร็จแล้วอ้าว จะแม่นสาด งานแต่งน้องสาวได้มื้อนี้เตรียมห่อข้าวต้มขนม เตรียมห่อข้าวต้มข้าวตอกเตรียมงานมื้ออื่นก็เป็นมื้อ ผูกแขนเนาะที่เฮาพาไปลองสุดนั่นแหละพี่น้อง ถอดสโลมให้พอไก่น้อยยังสิลงไปหดสวนแต่เช้า เจ๊ตวนก็สิมาหดสวนข้าวโพดบ่จักมื้อนี้ โอ้เขาเจ้าไปเบิ่งหมอลำเรื่องกำลังหลั่งมา หมอลำเรื่องบ้าน นาคงไผ่ โอ้ยกระบาบลูกข่อย <laughs> บัดหำอยากเข้านอนในบัดหำอยากเข้านอนใน นอนในผัดมันบ่มีหม่องหอยทงสโลมพี่น้อง ชีวิตพอแต่สำนี้แหละมือตาอาปากขึ้นมาเลยก็ นอก เมื่อวานนี้เมียก็ไปลงทานเบิดมือโทรนำ คงจนค่ำยังได้มาพี่น้อง จนสี่โมงสี่โมงกว่า ยังได้มา พอดี ใส่ตั้งแต่ ใส่ตั้งแต่หกโมงแลงเนาะจนหกโมงเช้า มันก็อยากเกินพออยู่ได้ฐานหมอ <laughs> จนสิเจ็ดโมงแล้วนี่นะ ใส่ตั้งแต่ เอามาเขาก็โทรเพิ่นโลดเนาะให้ลงมาใส่ คันเขาน้ำเกลือแล้วผัดไข่แน่พี่น้องมีแห้งแน่ ไปกวดนะก็เลือดเหนียวเลือดจางเนาะ ก็ ช่วงนั้นเขาก็ซื้อน้ำแดงให้กินตลอด แต่ว่าหลังๆมานี่บ่ บ่มีเงินก็เลยบ่ได้ซื้อให้กิน เงินก็โฮมค่ะแต่นมลูก ใกล้สิเบิดแล้วแหละพี่น้องถอดน้ำสโลมจังสิลงหดสวนให้เฒ่าแม่ หดสวนครัว บรรยากาศก็ บ่ได้นอนเบิดคืนพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ บ้านผูไปพังลำเรื่องเอาโลด ที่นอนผัดน้อยผัด ผัวก็โอ้ยโอ้ย ลูกก็แม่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 หลายอย่างนอนในแม่ หลายอย่างนอนใน บ่ได้รับพี่น้องเอ้ยเสื้อไปละน้อย พอดีเสียบหูเสียบตา สภาพ สภาพพอดีเสียบหูเสียบตาพี่น้อง สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง แม่นเนาะ พอพ่อแต่สำนีพี่น้องเอ้ย เมื่อยเนาะพอมาเลย เมื่อยได้พี่น้องเอ้ย เวลาเป็นนั่นเป็นนี่แหละมันบ่คือหมู่เนาะ คันคันบ่เป็นแห้งอะลีก็บ่ยอมใส่สโลมกะ บ่ยอมไปหาหมอบ่ยอมซักยา สภาพหนา เบ้าหนา นอนเฮียงกันกับลูกชาย เพิ่นก็ผสมยาลงไปในน้ำเกลือเนาะ ผสมยาลงไป มันสิเบิดแล้วแหละยังน้อยเดียวพี่น้องเด้ แต่ว่าให้มันเบิดซะก่อนเสียดายเงิน เบิดมื้อเบิดคืนเบิดคืนคืนหนึ่งพอดีเต็มเต็ม ดำขี้ลีขี้ลี เขาสโลมเบิดคืนหักโตบ่เย็น แต่เก่าน้ำสโลมเขามันก็โตเย็นจ้อยจ้อย อันนี้ยังฮ้อนวุ่นๆบ่ได้ปวดหัวบ่เฮ้ย หึ บุญโฮม ตาบุญโฮม เทวดาน้อย ปินงอนใส่พอแล้วก๊อก นมกะ นอนอยู่นอกแต่เมื่อคืนนี่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง สวยและหักมืดครึ้มเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี